อ่ะสวัสดีครับวันนี้มาดูป๋าบุญยืนนะมาวิ่งงานเจอกันเลยละมาดูป๋าบุญยืน โชว์สเต็ปกลับรถแล้วก็โชว์สเต็ปถอย สักนิดหนึ่งแล้วกันวันนี้ ที่นี่โกดังเขาจะทำพื้นที่ไว้ให้เราม้วนตรงนี้นะ แกทดเกียร์ก่อน ม้วนตรงนี้ถ้าสองเพลาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะยางก็บดเบียดกันไปตามมารยาทของเทรลเลอร์นั่นแหละนะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่ให้พออยู่แต่ถ้าเป็น อ่าสามเพลาก็จะเสียยางไปเยอะเลยอ่ะ เออ นี่ก็อยู่กับ เจ้าคุณปู ป๋าบุญยืนกับเจ้าคุณปูมิซูฟูโซ่นะเพื่อนๆสองร้อยหกสิบตัวนี้นะสิบเกียร์เขาว่างั้นนะนะ เอามาดูสเต็ปการถอยของแกเลย กว่าจะเอามาวิ่งงานด้วยนะ ไม่ได้ไม่ได้เรียกมาง่ายๆนะ <laughs> ป๋าแกขับรถของอ่าป๋าบัญญัตินะเฮียบัญญัติมาก็คือ แกจะไม่กดดันเพราะว่าก็อายุก็เจ็ดสิบห้าปีแล้วอายุมากแล้วก็คือ ตรงไหนที่แกไปได้ก็ไปผมก็เรียก งานละแวกใกล้ๆอย่างเงี้ยแกก็มาได้ นะ ถ้าเป็นงานที่ ไกลๆก็ไม่ไปโบกรถ เก่าคนก็แก่แล้วนะก็วิ่งใกล้ๆมันจะเป็นถอยเข้าแรมประมาณนี้นะ จริงมันมีเส้นอยู่ แต่แกมาครั้งแรกนะ มันจะมีการจังหวะขึ้นนิดหนึ่ง มาเลยมาเลย เลยเลย ขวาหน่อยขวาอีก ขวาอีกขวาขวา เอาขวาอีกเยอะอยู่ ขวา ไม่น่าจะได้ยินนะ รถเสียงก็ดัง ขวาขวา เลยเลยเลย ขวาอีกหน่อยขวาหน่อย เลยเลย ได้อยู่ได้อยู่ เสียงโหดๆแน่นๆนะ เริ่มหมดนะครับ เครื่องเครื่องท่อ เลยเลย ได้ได้ พอกันไหม พอกันเปล่า พอไหมพอ เอาเหยียบเส้นเนี่ยเหรอ เอาเหยียบ พอยัง อ๋อมันเบี้ยวมันเบี้ยว พออยู่ไหมเนี่ยเบรกอยู่ไหมเนี่ย หนุนล้อป่ะ ไม่ใช่ มันจะหยุดไม่หยุด เบรกมือเบรกลมหรือเบรกอะไร เบรกลมเหรอเบรกอ๋อเบรกหางได้ใช่ไหม อ๋อเขาหนุนล้อแล้ว เดี๋ยวรอเปิดตู้ก่อน เดี๋ยวผมตัดให้ เดี๋ยวก่อน อ่ะได้ละ ประมาณสิบแปดตันนะ หางมันงัดกัน หางมันงัดกับหางหัวกับหางอ่ะ เออ รอแป๊บหนุนล้อก่อน โอเค นี่หางมันงัดกับหัวตรงนี้มันชัน เนี่ย <laughs> มันงัดกับหางไงเมื่อกี้ ได้แล้วโอเค โอเคแล้ว
เราเปิดเข้าไปเนี่ย รั่วได้
ขนุนล้อเราอยู่เลยมั้ย
ถูกไหม
เออขนุนนนหนุนอีกอันหนึ่งไหม อ้าวปล่อยเลยอ้าวอยู่แล้วสองอันแล้วอยู่เหรอ
มันไม่เหมือนกัน ไกล
คือถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับคือคันนี้เจ้ามิซูฟูโซนะครับตัวสองร้อย อ่า น่าจะสองร้อยหกสิบแรงสองร้อยสี่สิบแรงอะไรเงี้ยเคยถ่ายป๋ามาแล้วนะครับอายุเจ็ดสิบห้าปี
ใบเสร็จอะออกที่อยู่อะไรนี่ฮะที่ให้อยู่แล้วของเขาใช่ไหมใบเสร็จอะที่
ใช่ ที่
ใบเสร็จที่อยู่
ที่เขาปิ้นไว้ให้อ่ะ
อ่าที่เป็นข้างหน้านะบอกเอาเอาที่อยู่ตามนี้
อันใหญ่อ่ะ ใช่ ครับ
แล้วเอาไปให้สุริยาที่บ้าน
อ่าเอาเข้าบ้าน น่าจะทำใบหักได้มั้งถ้าทำใบหักได้เดี๋ยวเขาก็ทำให้
ไม่รู้เลยถามอะไรหรอก
มันมันต้องยอดเกินหนึ่งพันอ่ะ
อ่า
ไม่รู้ว่ามันคืนตู้เท่าไหร่
รู้เท่าไหร่ไม่รู้เออ
ก็เนี่ยนะป๋าบุญยืนนะก็เคยสัมภาษณ์แล้วเคยพูดคุยกับแกมาแล้วนะว่าขับเจ้าคันนี้มานานแล้วแก คู่ใจแกมาสิบยี่สิบปีแล้วมั้งนะเห็นก็วิ่งตู้มาประสบการณ์มามากกว่าห้าสิบปีอ่ะ แกส่วนมากวิ่งแต่สายตู้เลยนะครับวันนี้ก็พามาดูกันนิดๆหน่อยๆพามาให้หายคิดถึงนะครับ ว่า แกยังแข็งแรงอะไรอยู่ปกตินะเปิดตรงเปิดตู้ถอยลงถอยรถโอ้โหเนียนกริบนะแล้วรถมันเป็นสองเพลาด้วยนะ ก็ ป๋าบุญยืนนะครับก็อย่างที่ผมเคยถ่ายเมื่อคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองเข้าไปดูที่ช่องผมนะเลื่อนไปดู นะครับก็คือป๋าแกอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วที่ผมอยากนำเสนอนะฮะก็คือแกอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วแล้วผมถ่ายคลิปนู้นผมจะพิมพ์ว่า อ่า เมื่อเราอายุเจ็ดสิบห้าเนี่ยคุณคิดไว้ ว่าคุณทำอะไรอะไรประมาณนี้นะฮะผมคิด นี่ก็ พูดเล่นสนุกสนุกกันนะก็แต่อยากจริงๆก็อยากจะถ่ายให้ดูว่า อายุเจ็ดสิบห้านะครับแกก็ยังขับรถอยู่นะครับแล้วก็ ร่างกายก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็ปกติยังใช้คำว่ายังแข็งแรงเลยนะบางคนอายุหกสิบพ่อผมอายุหกสิบกว่าเจ็ดสิบพ่อผมยังดูแก่กว่าแกนะ แกนี่ก็คือยังแข็งแรงเลยแล้วก็ เอกสารนะครับหลายคนที่บอกเฮ้ยพี่สุริยะเอกสารมันยุ่งยากภาษาอังกฤษนี่มาดูป๋านะครับป๋านี่ขับมา รู้หมดอ่ะเออรู้ทุกเรื่องอ่ะ <laughs> ลานตรงลานตู้ภาษาอังกฤษ booking บี แอล น้ำหนักตู้โค้ดรหัสเบอร์ตู้ภาษาอังกฤษภาษาไทยคือแกได้หมดเลยนะเพื่อนๆก็คือ แกก็อยู่ในวงการนี้แล้วแกก็บอกว่าหยุดจากการขับรถสายตู้นี้ก็คือคงไม่ได้ทำอะไรแล้วก็คือน่าจะ อ่ากลับไปอยู่บ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้แกยังมีแรงแล้วก็ยังมีที่ให้แกขับอยู่อย่างตรงเนี้ย อ่าแกก็ขับมายี่สิบกว่าปีแล้วกับเจ้าเนี้ยแล้วก็เถ้าแก่เขาก็ให้วิ่งงานหน้าเดียวงานหน้าที่แกวิ่งประจำอะไรเงี้ยแกก็เลยอยู่นานนะครับที่นี่ไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสำหรับช่องสุริยาพาบรรทุกหรือทีมงานของเราที่มีป๋าบุญยืนอยู่อยู่ในตอนนี้เอามาอยู่ในทีมงานแล้วป๋าบุญยืนอยู่ในทีมงานนี้นะฮะ ก็สุภสรนะสมมติอยากว่าจ้างหรือ อ่าเรียกใช้งานวิ่งต่างจังหวัดยังไงก็สามารถแนะนำหรือติดต่อเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่ดูป๋าบุญยืนถอยรถเมื่อกี้แล้วเกิดแรงบันดาลใจหรือแรงผลักดันอยากขับก็ อ่าผมบอกไว้เลย ว่างๆนะครับไปสมัครทำใบขับขี่ก่อนนะเพื่อนๆนะว่างๆไปสมัครทำใบขับขี่ก่อนเชื่อผมนี่ อ่าสายดันต้องทำใบขับขี่ก่อนนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีญาติแล้วไปนั่งหัดรถก่อนอะไรก่อนนี่ผมไม่ติดนะแต่อย่างผมเนี่ยไม่ได้มีอ่าตอนที่ผมมาเข้าวงการอยากเข้าวงการพวกนี้ผมก็ไม่ได้มีญาติขับรถบรรทุกแล้วก็ไม่ได้มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่รู้จักใครขับรถเลยก็ไม่มีโอกาสที่จะไปนั่งหัดอะไรเงี้ย ก็ดันตัวเองก็คือสายดันนะเนาะก็ไปทำใบขับขี่ก่อนนะครับผมไปทำทสองทสามทสี่มาก่อนนะ แล้วก็ อ่าอ่าชีวิตจริงก็คือยังยังเราก็ขับรถกระบะส่งของทั่วไปอะผมอะนะอ่าแล้วหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเรายังไม่มีประสบการณ์ในการขับเรายังไม่เคยขับอะเราจะ อ่าไปสมัครใบขับขี่ได้ไงผมจะบอกอะไรให้ หนึ่งเดือนเนี่ยเขาจะนัดสอบประมาณหนึ่งร้อยคนน่ะเชื่อผมเหอะประมาณแค่ยี่สิบคนน่ะที่เคยนั่งที่เคยขับอีกแปดสิบคนเนี่ยไม่เคยหรอกเขาจะเคยมาจากไหนนะครับเขาจะเคยมาจากไหนอย่างผมเนี่ย จะจะไปรู้จักหรือจะไปเคยมาจากไหนไม่มีแล้วก็เวลาเพื่อนๆไปสอบไปสมัครผ่านการอบรมเท่ากับเหมือนเราเรียนจบอะเราก็เท่ามีใบขับขี่เนี่ยเท่ากับเราก็มีประกาศนียบัตรนะครับมันก็ยืนยันได้ว่าเราผ่านการอบรมนะครับแล้วก็การสอบถอยก็เราพอได้นิดหน่อยพื้นฐานไม่ต้องเก่งนะการสอบถอยนี่สอบถอยเข้าช่องให้ผ่านก็คือได้ใบขับขี่ไม่จะไม่ได้บอกว่าคุณต้องถอยเก่ง เป๊ะถึงได้ใบขับขี่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวพอเราได้ใบขับขี่เสร็จแล้วบริษัทที่จะรองรับเราคนขับใหม่ก็ไม่ได้น้อยนะมีเยอะนะ ก็ยังไงดูคลิปนี้แล้วมีแรงบันดาลใจหรือแรงผลักดันเนี่ยก็ลงมือทำเลยครับไปทำใบขับขี่ก่อนนะแล้วก็ถ้าหาที่ขับไม่ได้ก็ติดต่อผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ดูให้ว่าตรงไหนที่เขารับ คนใหม่ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป๋าบุญยืนด้วยอยากให้ถ่ายคลิปป๋าทำอะไรอีกหรืออยากให้ไปสัมภาษณ์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะเอาให้ป๋าดูแล้วก็ บอกป๋าว่าป๋าคลิปที่แล้วเราลงกันคนดูสองสามหมื่นป๋าแกก็ดีใจนะแกก็แกก็ติด <laughs> YouTube Social อยู่เหมือนกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกกับป๋าบุญยืนสวัสดีครับ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ ตอบแทนข่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย